มาครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วนี่ร้านคุณยายร้านแรกๆของบ้านบดมาดครับพี่น้องอ่า
แมน
คุณแม่สวัสดีครับโอ้ยเอาแม่นผู้เดียวกันอยู่กับอันรูปนั้นอยู่บ่
สวัสดีค่ะ ไทยกับพยายนะบ่
นั่นบ่แม่นเนี่ยเนาะ
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs>
คุณยายนั่นเนี่ยคือคนรุ่นรุ่นแรกเลย
ยายเก้า เก้าสิบแปดแล้ว
เก้าสิบแปดแล้ว
ค่ะ
บ่ได้มาขายแล้ว
ไม่ไล่มา
คุณยายเป็นใครเป็นแม่
เป็นแม่ค่ะ
โอ้เป็นคุณแม่เนาะส่งต่อให้ลูกมาคุณยายเป็นคนรุ่นแรกเนี่ยเนาะที่พามาขายเนาะ
จ้า จ้า แมน ร้านแรกเลยทำที่แรกๆเลย
ร้านแรก โอ้ ยนี่ครับพี่น้องเด้ออย่าลืมนี่ก็คือร้านแรกเนาะร้านคุณยายเนาะ
จ้า
นะครับในถนนอันบ้านมดมาดเท่านี่ เนาะครับประมาณโอ้ขายสองฝากฟังเลยเนาะ
สายสกลอุดรนี่มีแต่ร้านนี่ร้านแรกนี่
โอ้เอาเบาสู้พี่น้องฟังเนี่ยนี่เอาหมักแค้นตะลุบนี่ ปลูกอยู่สกลเฮา
ปลูกอยู่บ้านบดมาด
บ้านมดมาด
แมน
ประมาณจักไรแม่เบาสู้ฟังแน่
โอ้มันก็หลายหลายอยู่ได้หลาย
อืม
เพราะมันหลายคนเนาะมันหลายเจ้า
เอามาหลายคนโฮมกันเนาะ
โอ้ มันหลายเจ้านะ
คุณยายเนาะผ้าปลูกตั้งแต่แรกเนาะ
เออถูกละโอ้ย
อืม
คุณยายต้องเป็นเป็นเกษตรกรดีเด่นเด้อได้รางวัลเยอะแยะเลยนะ <laughs>
<laughs> เออเอาแล้วบัดนี้ มันมีขายตลอดปีเลยบ่แม่
แมนจ้ะ
อืมของเฮาปลูกพ่อบ่บ่พ่อเฮา ไปเอาที่อื่นมาน้ำนี้ด้วยเนาะแม่นบ่
เอามาอยู่จ้ะเอามาอ้ยู่ว่าตามตูจ้ะ
โอ ถ้ามันบ่พ่อขายเนาะเฮาปลูกบ่ทันเนาะ
จ้ะ
อืมเอาพี่น้อง
เอามาอยู่
ก็แวะอุดหนุนเอาบ่สุฟังนี่ขายจังไหนนี่ถุงนึงใหญ่ๆนี่
อันนี้ถุงนี้มันสี่ร้อยสิบกิโล
สี่ร้อยสิบโลสี่ร้อยบาท
จ้ะมันเป็นไซส์อยู่ไหน
โอ้ยเอาพี่น้อง อ่า
เป็นไซส์อยู่ไซส์สามร้อยก็มีสามร้อยห้าสิบก็มี
โอ้นี่ไซส์ใหญ่ขึ้นมานี่สี่ร้อย
จ้า
อันนี้คือไซส์ สามร้อย
ไซส์รอลงมา
โอ้หน่วยมันหน่อยลง
จ้า จ้า
โอ้หน่วยใหญ่ขึ้นกับสิแพงขึ้น
จ้า
อ๋อแล้วแต่ลูกค้าอยากได้เนาะแม่เนาะ
จ้าแล้วแต่จะ
เออโอ้เราเห็นมีบักแตงโมพร้อม
ได้ค่ะ แตงโมไร้เม็ด
โอ้แตงโมไร้เม็ด
จ้า
อ๋อก็จะมีบักแตงโมกับมีผลิตภัณฑ์อื่นๆนะพี่น้องเด้อนะครับมาอุดหนุนกันนะครับฝากนะครับบุญนะน้ำอ้อยคั้นสดก็มี
จ้า มีค่ะ
อ่าอ่ะ
สดๆจากสวน
เออเนี่ยนะครับพี่น้องเด้อฝากสิฝากพี่น้องเนี่ยเนี่ยนี่เอาพอผ่านไปผ่านมาเนี่ยเอาฝากพี่น้องเนี่ยนะเอา
อ่ะพี่น้องมาแวะซื้อของร้านคุณยายนี่เด้อของฝากจากสกลนคร
เออ เออบ้านยังบ้านยัง
บ้านบดมาด
อำเภอ
อำเภอพันนานิคม
จังหวัดสกลนครเนาะ
จ้า
มีทั้งขาเข้าขาออกเนาะสองฝากฝั่งเลย
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องเด้อครับเอาไอ้ดินดำพาเลาะนะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับหรือว่าซื้อเป็น
เชิญแวะชิมค่ะ
เออของฝากให้ซิมก่อนเนาะเนาะใส่เบิ้งร้านนี่ซิมมึงเนี่ยเป็นแนวไหนมีให้ซิมอยู่บ่
จ้า มีค่ะ
เอามาแม่มาแม่ใส่ <laughs> เบิ่งพี่น้อง เขาว่ามีสองพันเนี่ยอยู่นี่เนาะ
สามพัน
โอ้มีสามพัน
ใช่
ปาดเพิ่นตัดไว้แช่เย็นแซ่บๆพี่น้องก่อนซื้อ
เนี่ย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 
นี่ ให้เลือกก่อนว่าเสียกินแบบใดนี่เพิ่นมีให้ซิม้นี่
ใช่แล ว
โอ้โห
เอาสีอะไร
มามามามือกล้องมาใกล้ๆสิได้เห็นน้ำลายแตก
เอาเอาสีอะไร
อืม
สีส้มเนาะ
อันนี้สีส้ม อันนี้เขาเอิ้นพันธุ์หยัง
สีส้ม อันนี้พันธุ์ซันเลดี้สวีท
บุ้ยซันเลดี้สวีทนะฮะพี่น้องอ่ะ
อันนี้เมลอนสีทอง
อืม
นี่เมลอนสีทอง
สีส้มนี่อร่อยหวาน
เออนี่หวานแหลมนี่หวานแหลมนี่
กรอบ อืมอืมอืม
หวานแหลม
อืม อันนี้เมลอน
เมลอนสีทอง
เมลอนกับแคนตาลูปมันต่างกันนะพี่น้องเด้ออันนี้
มันจะกรอบ
เมลอน
อันนี้นะไข่มุก
อืม
เนี่ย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 ไข่มุกนี่ มันก็คล้ายกันกัน
เอา อืมอืม
ไข่มุกอันนี้เรา
อืมอืมอืม
นี่ไข่มุกลูกเล็ก
สีส้มเหมือนกัน
แต่สีขาวมันในผ่ามันหมด
อืมสีขาวล่ำ ร้านแม่หมดเหลือแต่สีส้มเอาแซ่บ
อืม มันหวานกรอบ
อืมอันนี้หวานกรอบ
อืม
แต่สีส้ม อันนี้หวาน
มันนี่หวานแหลมมากได้ตัวนี้ฮะ
หวานแหลมโอ้แต่ผมมักอันนี้พี่น้อง <laughs> หวานแหลม
เออหวานแหลมหวานติดปากติดคอหวาน
หวาน เออติดเลย เอา
หวาน
อยากได้พันธุ์ไหนอยากได้ อันแบบไหนเนาะ
จ้ะ
แวะแล้วก็ขอซิมก่อน
แมน
เนาะแล้วเขาจังเลือกซื้อเอา
แมน
โอ้แต่ได้ไอ้ดินดำมักนี่นะพี่น้องมันหวานติดปากเลยนะ
อืม
เนาะหวานโอ้ยจนเฮ็ด
มันจะหวานแหลม
เฮ็ดคอพี่น้องหวานหลาย
เออแมนหวาน
เอา ฝากด้วยนะครับไอ้ดำพาเราะมื้อนี้รายงานจากบ้านบทมาศอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครครับตลาดแคนตาลูปครับพี่น้องขอบคุณเลยครับแม่ขอบคุณขอบคุณครับ
จ้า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 
อย่าลืมแวะเด้อพี่น้องเด้ออุดหนุนเกษตรกรน้ำกันโอ้แซ่บแซ่บเอาจังหน่อยนี่